เฮ้ยเบลฟุตเป็นอะไรอ่ะ
ฟุตก็เท้าไง
ใช่วะ
ใช่
ไม่ฟุตเป็นอะไร
อ๋อฟุตผลไม้หรือเปล่าหรือฟุตเป็นหน่วยวัด12นิ้ว30เซน1ฟุต
เอางี้ ฟุตทำไมมัน slow ไม่ได้
อ๋อทำไมไม่ใช้ Optical Flow เพราะตัดแล้วลื่นปื๊ดตะลึบปื๊ดปื๊ดอืดอืดอืดว่าแต่ใส่หมวกกันน็อกมาทำไมเนี่ย
อันนี้อ่ะใส่มาเพราะว่ากลัวมันน็อกอะเวลาทำงานกลัวน็อกกันน็อก
ใช่วะ 5 4 3 2 action สวัสดีครับผมเบลจากช่องฟิตเพิ่งออกมาจากตู้เย็นเมื่อเช้านี้ ครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการ slow motion โดยที่มีเฟรมเรทที่ 25 เฟรมเรทมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเราต้องการจะ slow motion ทีนี้เรามาพูดกันก่อนว่าปกติเวลาผมทำงานหรือว่าผมทำอะไรเงี้ยผมก็จะมีการวางแผนหรือเตรียมการเอาไว้ก่อนนะครับว่าผมจะ slow เท่าไหร่ผมจะเอาไปทำอะไรในช็อตนั้นนะครับอย่างเช่นถ้าบางงานผมกลัวพลาดผมก็จะตั้งเลยที่ประมาณ50 เฟรมเรททั้งงานเลยอะไรเงี้ยฮะก็แบบอย่างเช่นงานแต่งผมก็จะถ่ายที่50 เฟรมเรทเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าผมต้องการจะเอามา slow เพื่อนๆหลายคนนะครับรวมไปถึงผมเองก็เคยพลาดเวลาเราถ่ายลายสัมภาษณ์เราไม่ต้องการที่จะ slow แล้วลายสัมภาษณ์เนี่ยฮะเรียกว่า A-roll A-roll เหมือนนั่งพูดคุยแบบนี้ฮะเราก็นั่งพูดคุยกันไปผมก็ใช้อยู่ที่25 เฟรมเรทเพราะเราไม่ต้องการมา slow อยู่แล้วแต่ช่วงที่มันเป็น B-roll หรือ insert ที่เราต้องการเอามาแปะวางอะไรเงี้ยบางช่วงบางช็อตเราต้องการจะเอามา slow motion สมมติว่าเราถ่าย A-roll ที่เป็นลายสัมภาษณ์ interview นั่งพูดคุยอย่างนี้จนเสร็จที่25 เฟรมเรทต่อไปเราจะไปถ่ายinsert B-roll เนี่ยแต่ลืมตั้ง เฟรมเรทเพื่อต้องการจะมา slow ที่50 เฟรมขึ้นไปอะไรเงี้ยลืมตั้งมาเป็น25 เฟรมเรทใช่ไหมฮะแล้วทีนี้เราจะมา slow motion ได้อย่างไรแล้วจะทำยังไงให้มันดูเนียนขึ้นทั้งที่เราลืมวันนี้ผมมี trick และเทคนิคจากโปรแกรม DaVinci Premiere Pro นะครับแค่คลิกเดียวคลิกง่ายๆทำให้25 เฟรมเรทที่เราถ่ายมาผิดพลาดสามารถทำให้มัน slow 50% และดูเนียนๆขึ้นเพื่อแก้ขัดและแก้ไข ในช่วงที่เราอาจจะพลาดไปลืมตั้งกลับมาที่50 เฟรมเรทนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกับโปรแกรม Premiere Pro กันเลยดีกว่าว่า Optical Flow เนี่ยมันคืออะไรและ Optical Flow เนี่ย มันอยู่ตรงไหนในโปรแกรม Premiere Pro เดี๋ยวไปดู trick กันนะครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับโปรแกรม DaVinci ไม่ใช่ 5 4 3 2 ตอนนี้เราก็มาอยู่กับโปรแกรม Premiere Pro ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแสงบรรยากาศแสงอาจจะเปลี่ยนหน่อยเพราะเมื่อกี้ผมแอบไปทำงานแล้วกลับมาอัดใหม่นะครับผมจากปกติที่เราถ่ายคือ 25 เฟรมเรทก็ภาพมันก็จะเป็นแบบที่เราเห็นก็คือปกตินะฮะ25 เฟรมเรทก็คือเล่นได้ปกติเลย นะฮะแต่ทีนี้พอเวลาเราจะ slow motion จากที่เราถ่ายมา 25 เฟรมเรทเนี่ยภาพมันก็จะถูกหาร 2 ใช่ไหมครับ โดยปกติเราจะกด Ctrl R บนคีย์บอร์ดนะฮะ Ctrl R บนคีย์บอร์ดนี้นะจากปกติ speed ที่ 100 จะลดเหลือ 50 แล้ว frame rate จาก 25 ก็จะถูกหารลงมาก็เหลือประมาณ 12 12.5 12 เฟรมเรทนะฮะซึ่งเวลา 12 เฟรมเรทภาพมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะดูแบบไม่ smooth กระตุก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 ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ผมมีเอฟเฟกต์หนึ่งที่ทำให้ภาพมันดู smooth ขึ้นได้ในการ slow ที่เราลืมการตั้งเฟรมนะฮะ โดยการไปที่ Control R เหมือนกันนะครับ แล้วเราปรับไปที่ 50%นะครับ แต่เราไปเลือกตรง Time ตัวนี้นะครับ Interpolation อันนี้ตรงนี้นะครับผม จากที่มาเป็นเฟรมตัวนี้นะครับ Sampling ตัวนี้เปลี่ยนมาเป็น Optic Flow Optic Flow มันจะเป็นการที่ ช่วยทำให้ วิดีโอของเราดู smooth ขึ้นนะครับมันเป็นเหมือนไปสร้างเฟรมให้เราไปเบิ้ลเฟรมให้เรามันทำให้ภาพมันดู smooth ขึ้นนะฮะจากสมัยก่อนที่เราทำการใช้ plug-in นะฮะเสริมในสมัยก่อนเวลาผมถ่ายมาที่ 25 เฟรมเนี่ยผมก็จะใช้ถ้าจำกันได้นะฮะจะเป็น plug-in ที่ชื่อว่า Twitter นะครับแล้วก็มีวิธีหนึ่งวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะฮะเปลี่ยนจาก time ตรงนี้เองจะมีขึ้นมาให้เลยนะฮะจากเฟรมตัวนี้ให้เป็น optical flow กดโอเค
Just wanna be a mini me. Friend of me, friend of me, any me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. Friend of me, friend of me, any me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas.
ทีนี้ภาพของเรามันก็จะดู smooth ยิ่งขึ้นนะครับ เป็นการช่วยในเรื่องของเฟรมนะครับทำให้การ slow motion ที่ smooth ขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือโปรแกรม Premiere Pro นะฮะ Optical Flow นะครับ ทางที่ดีนะครับ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าถ้างานไหนเราต้องการที่จะ slow motion ทั้งงานหรือแบบครึ่งงาน 50% ของงานที่ต้องการจะ slow motion อย่างเงี้ยผมว่าเราควรตั้ง workflow การทำงานหรือการเซตค่า ค่าอะไรวะ การเซตค่าอะไรวะ เซตค่าอะไร การเซตค่า frame rate เอาไว้ดีกว่าครับ เผื่อไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ต้องมาสับสนและงงเวลาตอนที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าเป็นประโยชน์ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูมาถึงตอนนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง The Bell Channel นะครับที่ตรงนี้ด้วยนะครับมีทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจ2ช่องทางกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมเบล ใช่ผมเบลแหละ ผมเป็นใครไม่ได้นอกจากเบลใช่ ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับผมครับ